ไม่ว่าใครก็อยากจะพัฒนาตัวเองกันทั้งนั้น แต่ว่าหลายๆคนก็จะพบกับปัญหาว่า จะเริ่มต้นยังไง หนึ่งในการเริ่มต้นที่ดีคือการเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเอง ซึ่งคุณสามารถเริ่มได้นับตอนนี้เลย โดยการตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเอง และคอยหมั่นตอบมันอยู่เสมอ เพื่อที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณเข้าใจ การใช้ชีวิตของคุณก็จะง่ายขึ้นเยอะ ลองฟังคำถามเหล่านี้ และตอบมันอย่างซื่อสัตย์ไปพร้อมๆกันนะครับ ฉันเก่งและไม่เก่งในเรื่องใดบ้าง มีเรื่องใดที่เราทำมันออกมาไม่ดีเลยไหม สิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยอยู่ มันคืออะไร และเรารู้ไหมว่าสิ่งนั้นมันทำให้เราเหนื่อยอยู่ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา และผู้คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคือใคร นี่เราพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า ทำไมเราถึงเครียดบ่อยช่วงนี้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเครียด เรากำลังกังวลอะไรอยู่กันแน่ และเราจะทำให้มันผ่อนคลายลงได้บ้างยังไง ข้ออ้างของเราคืออะไร ทำไมเราถึงอ้างนู่นอ้างนี่อยู่เสมอ เราเป็นคนทำงานแบบไหน รวดเร็วกระฉับกระเฉง หรือไปช้าๆเรื่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันแน่ เราอยากจะให้คนอื่นเจอเรามากน้อยแค่ไหน และเราพร้อมที่จะให้คนอื่นเจอเราไหม อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเศร้า ให้เรารู้สึกดาว และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ยิ้มแย้มออกมาได้ ทำไมเราถึงโกรธ เวลามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เราโกรธเพราะอะไร เพราะคนคนนั้นทำให้เราโกรธ หรือเพราะสถานการณ์ทำให้เราโกรธ หรือว่าเราโกรธเพราะตัวเราเอง อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ และอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความกลัว คุณรับบทบาทในชีวิตของคุณออกมาได้ดีไหม คุณเป็นลูกที่ดีหรือเปล่า คุณเป็นพี่น้องที่ดีหรือเปล่า คุณเป็นเพื่อนที่ดีหรือเปล่า คุณเป็นพ่อแม่ที่ดีหรือเปล่า คุณเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีหรือเปล่า บทบาทที่คุณได้รับมา คุณทำมันออกมาได้ดีเท่าที่จะทำได้แล้วใช่ไหม คุณค่าของชีวิตคุณคืออะไร คำถามเหล่านี้คือคำถาม ที่ถ้าคุณสามารถตอบมันได้ จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ลองใช้เวลาตอบคำถามเหล่านี้ดูอย่างสัตย์จริง ไม่เข้าข้างตัวเองนะ และไม่ต้องแปลกใจว่าคำตอบที่คุณเคยตอบไปแล้ว ในวันหนึ่งถ้าคุณกลับมาถามตัวเองอีกครั้งหนึ่ง คำตอบนั้นอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ คนเราเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ในวันนี้คุณอาจจะมีคำตอบแบบนี้ แต่ในวันหนึ่งคุณอาจจะมีคำตอบอีกแบบก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่ายึดติดกับคำตอบของตัวเองด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณในอดีตเคยเป็นยังไง ไม่ว่าจะเคยดีหรือจะเคยแย่แค่ไหน สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณในวันนี้ ว่าจะทำให้อนาคตออกมาเป็นยังไง ขอให้คุณเลือกให้ดี เพราะมันคืออนาคตของคุณ 12 กฎในการใช้ชีวิต โดย จอร์แดน บี ปีเตอร์สัน จากหนังสือ 12 Rules for Life An Antidote to Chaos 12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิต กฎข้อที่ 1 ยืนให้ตรง อกผายไหล่ผึ่ง ชีวิตของมนุษย์เรามันไม่เคยง่ายและสบายเลย มันเต็มไปด้วยความทุกข์และบททดสอบมากมาย ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะทนทุกข์อย่างสง่างามที่สุด และเข้าใจในจุดนี้ให้ได้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะร่ำรวยและประสบความสำเร็จเท่ากันได้ ท่าทางของร่างกายมันส่งผลต่ออารมณ์ของเรา ตัวอย่างเช่น เมื่อเราทำตัวกระฉับกระเฉง อารมณ์ก็จะดีขึ้น แต่กลับกันถ้าเรามีท่าทางที่ห่อเหี่ยว มันก็จะเกิดทำให้อารมณ์เฉื่อยชา และมีพลังงานด้านลบขึ้นมา ไม่ต่างอะไรกับกุ้ง lobster ผลการวิจัยพิสูจน์มาแล้วว่า กุ้ง lobster ที่ผ่านศึกมาแล้วมากมาย ผ่านการต่อสู้มาแล้วหลายครั้ง จะมีท่าทางของร่างกายที่ตรงและเข้มแข็งกว่า lobster ที่ด้อยประสบการณ์ ดังนั้นท่าทางของเรามันจึงสำคัญ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อย่างน้อยก็พยายามล้มเหลวในวันพรุ่งนี้ให้น้อยกว่าเมื่อวานก็แล้วกัน ฉะนั้น ยืนตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งไปเลย และรับแรงกระแทกให้เต็มที่ กฎข้อที่ 2 ปฏิบัติกับตัวเองให้เหมือนกับสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ เรามักจะดูแลสัตว์เลี้ยงของเราได้ดีกว่าตัวเราเอง เมื่อสัตว์เลี้ยงป่วย เราก็หมั่นดูแลตามที่หมอกำหนดไว้ตลอดไม่ขาด แต่ทว่าเมื่อตัวเราเองป่วย เรากลับไม่ทานยาตามที่หมอสั่งเลย ในฐานะมนุษย์ เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ตนเองต่อความผิดพลาดได้ เราสมควรได้รับความเคารพ คุณสมควรได้รับความเคารพ ดูแลตัวเองให้ดี เหมือนเวลาที่คุณดูแลคนอื่น คุณมีความสำคัญต่อคนอื่นมากเท่ากับตัวของคุณเอง คุณมีบทบาทที่สำคัญต่อโลกนี้ ต่อให้ชีวิตนี้เหมือนไม่มีใครเลยก็ตาม คุณยังมีตัวเอง และโลกใบนี้ที่เราเปลี่ยนแปลงและทำมันให้ดีขึ้นได้ เราจึงควรได้รับการดูแลที่ดีบ้าง เริ่มต้นด้วยการค้นหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง ซึ่งนั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เกิดความสุข แต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับเรา เป็นสิ่งที่ท้าทายเรา เป็นสิ่งที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ กฎข้อที่ 3 ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่อยากให้คุณนั้นได้ดี การมีเพื่อนที่ดีเป็นมากกว่าการมีคนที่เราทำกิจกรรมสนุกๆด้วย เพื่อนที่ดีจะท้าทาย สร้างความกล้า สนับสนุน จนไปถึงวิพากษ์วิจารณ์เราเมื่อมันจำเป็น โปรดดูคนที่คุณนั้นเรียกว่าเพื่อนให้ดี เราจะซึมซับกับสิ่งที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด การอยู่ผิดที่ผิดทาง อยู่กับเพื่อนผิดกลุ่ม อยู่กับคนผิดกลุ่ม อาจจบลงด้วยความเครียดและนำไปสู่โรคซึมเศร้าได้ และทำไมเราถึงล้อมรอบตัวเองด้วยสภาพแวดล้อมแบบนั้นล่ะ จงพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางคนที่เก่งและดี แม้ธรรมชาติมักจะพาเราเข้าหาคนที่คล้ายกัน แต่นั่นอาจจะไม่ใช่ผลดีเสมอไปก็ได้ การอยู่ท่ามกลางคนที่ดีและเก่งนั้นเป็นเรื่องยาก เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเล็กลง บางครั้งก็ไร้ค่าไปเลย แต่ถ้าเรากล้าพอ นั่นคือหนึ่งในหนทางที่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้ กฎข้อที่ 4 เปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวาน ไม่ใช่กับวันนี้ของคนอื่น ในโลกที่มีประชากรหนาแน่นและเชื่อมโยงกันสูงขนาดนี้ คุณสามารถหาคนที่ดีกว่าคุณได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ ความมั่งคั่ง สถานะหรือความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรสำเร็จได้ แต่ถ้าคุณยังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ยังไงคุณก็จะรู้สึกด้อยกว่าอยู่ดี โดยเฉพาะในยุคนี้ ยุคแห่งโซเชียลเน็ตเวิร์ก ยุคที่ทำให้เรามีการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา ซึ่งเวลาเราเปรียบเทียบกับคนอื่น เราเปรียบเทียบกับแค่เรื่องเรื่องเดียวว่าเราด้อยกว่าเขา แต่จริงๆแล้วชีวิตของเขาก็มีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย มีอีกหลายมุมมองที่เราไม่ได้เห็น และตัวเราก็ตัดสินไปแล้วว่าเราด้อยกว่าเขา การทำแบบนี้มันบั่นทอนจิตใจตัวเองซะเปล่าๆ จริงๆสิ่งที่ดีที่สุดคือควรมองย้อนอดีตของตัวเองและไปปรับปรุงในอนาคต กฎข้อที่ 5 อย่าให้ลูกหลานของคุณทำสิ่งใดที่จะทำให้คุณไม่ชอบพวกเขา เด็กไม่ได้เกิดมาพร้อมกับทักษะทางสังคมและวัฒนธรรม พวกเขาต้องได้รับการสั่งสอน พ่อแม่เป็นตัวแทนของโลกที่ลูกจะต้องเจอในอนาคต คุณจะปล่อยให้ลูกของคุณไปเจอสิ่งนั้นในภายนอก หรือว่าจะให้เขาเห็นตัวอย่างจากพ่อแม่เองเลยล่ะ พ่อแม่ที่ไม่ได้กำหนดขอบเขตที่ชัดเจนสำหรับลูกๆจะทำร้ายพวกเขาในระยะยาวได้ กฎข้อที่ 6 จัดทำบ้านของคุณให้เรียบร้อยก่อนที่คุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์โลกทั้งใบ ชีวิตจริงมันยิ่งกว่านิยาย โลกนี้มันไม่เคยแฟร์กับใครทั้งนั้น เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่เลวร้ายมากมาย เราอาจโทษว่ามันเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นก็ได้ หรือเป็นโชคชะตาของตัวเอง แต่การที่เราไม่เตรียมพร้อมรับมือกับมันเลยมันคือความผิดพลาดของเรา 100% ดังนั้นก่อนที่จะโทษสิ่งรอบข้าง ถามตัวเองก่อนดีกว่า ว่าเราทำดีที่สุดแล้วหรือยัง กฎข้อที่ 7 ทำสิ่งที่มีความหมาย ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายทันใจ ชีวิตมีความทุกข์นั่นชัดเจน ไม่มีอะไรที่สามารถหักล้างมันได้ มันมีราคาสำหรับความโลภเสมอ มนุษย์นั้นพิเศษเพราะเราจินตนาการถึงอนาคตได้ ว่าถ้าเรายอมทนลำบากในวันนี้ วันข้างหน้าอาจจะดีขึ้นก็ได้ แต่การทำสิ่งที่มีความหมายมันยาก เพราะสิ่งที่ง่ายนั้นได้ผลเร็วกว่า ทำให้เราอาจเป็นคนมักง่ายไปก็ได้ ทำให้อนาคตโดยรวมนั้นแย่ลง ดังนั้นให้เลือกทำในสิ่งที่มีความหมาย ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายทันใจ กฎข้อที่ 8 จงพูดความจริง หรืออย่างน้อยก็อย่าโกหก เราทุกคนมีความผิดฐานโกหกตัวเองและผู้อื่น จงหาคำตอบว่าทำไมเราถึงโกหก ทำไมเราติดอยู่กับเรื่องโกหก เหตุผลมันคืออะไร ความจริงของคุณมีความหมายว่าอะไร การโกหกเล็กๆน้อยๆพอทำบ่อยๆเข้ามันจะกลายเป็นเรื่องที่คุณเชื่อขึ้นมาจริงๆและคุณก็จะอยู่ในโลกที่คุณสร้างขึ้นมาจากคำโกหกเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น ความไม่ซื่อสัตย์เป็นอันตรายอย่างยิ่งทั้งต่อตัวเราและผู้อื่น เราทำให้บุคลิกของเราอ่อนแอลงเมื่อเราโกหก และอย่างแรกที่เราต้องทำคือเรียนรู้ที่จะเข้าใจและพูดความจริงกับตัวเอง มีแค่เราที่รู้ว่าความจริงมันคืออะไร อย่าบิดเบือนมัน ฉะนั้นจงมองให้เห็นความจริง และพูดความจริง กฎข้อที่ 9 สงสัยไว้ก่อนว่าคนที่คุณกำลังฟังอาจรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้ มันคือการสนทนา ผู้คนต้องการผู้ฟัง ในฐานะผู้ฟังที่ดี คุณสามารถเรียนรู้ในขณะที่ช่วยเหลือผู้อื่นในการแก้ปัญหาได้ หัวใจของความสัมพันธ์ที่ดีคือความซื่อสัตย์ ดังนั้นหากบุคคลสองคนสื่อสารกันด้วยความซื่อสัตย์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น การสนทนาก็จะมีคุณค่า กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ให้เรียนรู้ที่จะฟังอย่างตั้งใจ ไม่ให้คำแนะนำไม่ตัดสิน รับฟังทั้งตัวเราเองและคนที่กำลังพูดอยู่ และภูมิปัญญาของคุณก็จะสูงขึ้น เพราะไม่ถูกจำกัดอยู่แค่ความรู้ของตัวเองอีกต่อไป กฎข้อที่ 10 เข้าใจปัญหาอย่างชัดเจน เพื่อแก้ไขให้ถูกจุด เราหลีกเลี่ยงการมองลึกเข้าไปในปัญหา ด้วยความหวังว่าปัญหามันจะหายไปเอง แต่สิ่งนี้มันจะทำให้ความสงสัยและความไม่แน่นอนก่อตัวขึ้น กลายเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ เมื่อสถานการณ์ของเราวุ่นวาย หรือเมื่อชีวิตมันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ และหลายปัญหาเกิดจากการที่เราไม่พูดตรงๆ ไม่พูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือต้องการอะไรก็ไม่พูดออกไป เมื่อเราละเลยปัญหาต่างๆในชีวิต ปัญหาเหล่านั้นก็จะเติบโตขึ้นไม่หายไปไหน จนในที่สุดปัญหาเหล่านี้อาจขยายใหญ่จนไม่สามารถแก้ได้ง่ายๆ เมื่อชีวิตมีปัญหาให้เผชิญหน้ากับมัน ความกังวลจะหมดลงได้เมื่อเรารู้ว่าปัญหานั้นคืออะไร อย่ามองข้ามปัญหาเล็กๆและซ่อนมันไว้เด็ดขาด พูดมันออกไปให้ชัดเจนถึงสิ่งที่เจอ เหมือนคำพูดที่ว่าให้พูดตรงๆอย่าอ้อมค้อม และคุณก็จะแก้ปัญหานั้นได้ เพราะคุณเข้าใจว่ามันคืออะไร กฎที่ 11 ยอมรับว่าความไม่เท่าเทียมกันมีอยู่จริง ใครเป็นคนตั้งกฎเกณฑ์ที่ว่า คนที่เป็นเด็กเรียนต้องหน้าตาแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ คนที่เป็นแบดบอยต้องหน้าตาประมาณนั้นแต่งตัวประมาณนั้นมี character ประมาณนั้น ผู้หญิงควรนอบน้อมนิ่มนวลกว่าผู้ชาย และผู้ชายควรเป็นดั่งชาตรีห้ามร้องไห้ให้ใครเห็น สุดท้ายแล้วมันคือการตัดสินคนจากภายนอกทั้งนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายพวกเขา ถ้าคุณคิดว่าผู้ชายที่แข็งแกร่งนั้นอันตราย ขอให้รอจนกว่าคุณจะเห็นว่าผู้ชายที่อ่อนแอนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง บางครั้งสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นนั้นแตกต่างกันสิ้นเชิง ความไม่เท่าเทียมกันมันชัดเจนมากกว่าที่คุณเห็น และมันก็ยากเกินกว่าที่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ ขอให้คุณเข้าใจในจุดนี้ และยอมรับถึงความแตกต่างที่มีบนโลกนี้ กฎข้อที่ 12 ใช้เวลาชื่นชมดื่มด่ำกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตบ้างก็ดีนะ ความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และบางคนก็ดูเหมือนจะมีความทุกข์ยากในชีวิตมากกว่าคนอื่นๆ หากคุณคอยใส่ใจดื่มด่ำกับสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆ แม้ในวันที่มันแย่ คุณก็อาจจะเจอสิ่งดีๆก็เป็นได้ บางทีคุณอาจเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆร้องเพลงอยู่ข้างถนน บางทีคุณอาจจะดื่มกาแฟดีๆสักแก้วในร้านกาแฟสบายๆ สิ่งรอบข้างอาจทำให้คุณอมยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว การปล่อยให้ความไร้สาระเข้ามาในชีวิตบ้าง ทำให้ชีวิตนั้นมีอะไรมากกว่าความทุกข์และปัญหาที่เจออยู่ก็ได้ ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark Mind สำหรับในคลิปนี้ เนื้อหาก็จะมาจากหนังสือ 12 Rules for Life An Antidote to Chaos 12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ภายในหนังสืออธิบายกฎแต่ละข้อออกมาได้ลึกมากๆนะครับ อยากจะให้ทุกคนได้ลองอ่านกันดูจริงๆ รับรองเลยว่าจะได้มุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตอย่างแน่นอนครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ